สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงพามาทำขนมโบราณนะคะ คือเปียกปูนสีดำๆทำจาก กะลามะพร้าวหรือ เปลือกมะพร้าวนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะนุ่มนะคะ ในรูปดูดูแข็งนะคะ แต่ว่าเขาจะนุ่มนวล ในตัวเขาเนี่ยจะมีกะทิด้วยนะคะ ซึ่งต่างจาก อของคนอื่น เพราะแถวสุโขทัยเขาจะใส่กะทิกันในในเนื้อเลยนะคะ เห็นไหมคะนี่นะจะตัดออกง่ายแล้วเป็นชิ้นๆเลย ในสูตรนี้เนี่ยคุณแดงจะทำแบบสมัยใหม่นะคะ ใครที่ จะทำเนี่ยก็สามารถอธิบายแค่ว่าเราใช้ในส่วนของกาบมะพร้าวน้อย รู้จักครูแดงก่อนครูแดงเป็นครูหัตถกรรมสอนเด็กๆในโรงเรียน ตอนนี้เกษียณแล้วนะคะ ออกมาแบ่งปันสูตรต่างๆ มีมากมายเลยนะคะ การแบ่งปันของครูแดงก็จะมีสูตรอยู่ คำว่าตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ทางขวามือกดลงไปก็จะมีสูตรให้เลยนะคะ มาดูกัน แต่ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องเผากาบมะพร้าวก่อนนะคะ โดยการแบบโบราณเลยก็คือต้องใช้เตา แล้วก็เผาโดยใช้กาบมะพร้าวชนิดที่ไม่มีเปลือกนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ชนิดมีเปลือกก็ได้ แต่มันจะแข็งหน่อย ในขั้นตอนนี้เราก็ต้องดูถ้าหมดเปลวไฟเนี่ยหรือหมดควันเนี่ยมันก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็ไม่ยาก ไม่ต้องใช้มากนะคะ ถาดหนึ่งเนี่ยใช้หน่อยเดียวเพราะว่าครูแดงจะใช้เฉพาะน้ำ นี่อย่างนี้ เอามาใส่น้ำเลย เตรียมน้ำสะอาดเข้าไว้ ถ้าใครจะทำขายก็ส่วนที่เหลือก็กรองให้ดีแล้วก็ใส่ขวดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ เพราะมันไม่เสีย ทำถ้าทำทุกวันก็เก็บไว้ได้เลย ทำครั้งหนึ่งเยอะๆ อันนี้แดงอยากจะให้มันละเอียดมากขึ้น เพราะว่าไม่ต้องการให้ส่วนของที่ เป็นเซลล์ไม่ไหม้หลุดเข้าไปในแป้งนะคะ เอาไปปั่นก่อน แล้วก็ กรองอีกทีหนึ่ง การกรองของครูแดงเนี่ย วันนี้คือจะทำชนิดแบบเพื่อสุขภาพเนาะ บางคนหลายๆคนก็บอกว่าเออมันมีส่วนของไหม้เข้าไป จะเป็นมะเร็งหรือเปล่า อันนี้โบราณเขากินเขาก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าครูแดงอยากจะทำให้ คนที่ทำขายไปอธิบายเขาฟังว่าเนี่ยใช้ส่วนของกาบมะพร้าวน้อยมากเลย แล้วเรากรองสี่ชั้นนะคะ เราใช้ผ้ามุ้งสี่ชั้นเลย เดี๋ยวจะได้เห็นว่า มันเป็นยังไง นะคะ ปั่นละเอียดจิ๊บเลยแล้วก็กรอง ถ้าคนทั่วไปที่ตาม ชาวบ้านเขาก็จะใส่ตัว เนื้อกรองแค่ชั้นเดียวนะคะ ตัวเนื้อมะพร้าวที่ไหม้ก็จะไปอยู่ในเนื้อขนมเราด้วย แต่วันนี้คุณแดงไม่ใช้เลยนะคะ ใช้เฉพาะน้ำที่แบบ ดำๆจริงๆ ก็ทำให้ขนมดำไม่มากนะคะ แต่ว่าจะมีในขั้นตอนใส่สีผสมอาหารอีก เล็กน้อยนะคะ เป็นสีดำ ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็เป็นสีออกเทาๆจางๆ นี่ได้แล้วค่ะ นี่มาดูนี่เห็นไหมคะ เนี่ยส่วนนี้ที่เขารังเกียจกันว่ามันดำเกินหรือมันเป็นสารที่จะก่อมะเร็ง อันนี้เราก็ใช้แบบน้อยๆ แล้วก็ใช้สีเอานะคะ ถ้าใครจะใช้แบบ ที่แบบมีแบบนี้เยอะๆเลยก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน อันนี้แค่นำเสนอว่าวิธีการที่เราจะ ลูกค้า บอกลูกค้าว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย เราต้องทำ เรามาดูกัน ครูแดงใช้แป้งข้าวเจ้าเนี่ย สี่ร้อยกรัมนะคะ เป็นหลักเลย แล้วก็ใช้แป้งมันอันนี้จะทำให้เขานุ่มนวล นะคะ ใช้เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งมันใช้ หกสิบ กรัมนะคะ น้ำตาลทราย ห้าร้อย กรัม เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้ขาวก็ได้นะคะ ส่วนน้ำดำๆเนี่ยครูแดงใช้ ห้าร้อยมิลลิลิตร หรือครึ่งลิตรนะคะ ใช้กะทิ ใช้กะทิ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร กะทิครูแดงเนี่ยไปเป็น เป็นกะทิรวมนะคะ ไม่ใช่หัว อ้าว เรามาดูกัน น้ำปูนใสใช้ น้ำปูนใสเนี่ยครูแดงใช้ สองพันสามร้อย นะคะ สองพันสามร้อยมิลลิลิตร สองลิตรกว่านะคะ น้ำปูนเนี่ยเดี๋ยวมีลิงก์ไว้ให้ ถ้าน้ำปูนไม่ดีเนี่ยขนมไม่ ไม่ได้เรื่องนะคะ เราก็ผสมทุกอย่างลงไป ใส่แป้งมันลงไปก่อน ค่อยๆคนให้แป้งเขาซึมซับน้ำ ค่อยๆใส่แป้งข้าวเจ้าไป ในส่วนนี้เราไม่ต้องนวดนะคะ เพราะว่าน้ำมันเยอะมันก็สามารถที่จะซึมซับไปได้ เห็นไหมคะ สีเขาจะไม่ค่อย ดำเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องเพิ่ม สีดำลงไป หรือใครไม่ ถ้าทำทานไม่ต้องเพิ่มเลยนะคะ ใช้สีแบบนี้ก็จะดำนิดๆ น้ำตาลแดงก็ใช้สองอย่าง หรือน้ำตาล สีขาวหมดนะคะ ก็ใช้สีแดงไม่เป็นไร สีอะไรก็ได้ ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ใครจะใช้เกลือน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ นี่กะทิของครูแดงยังไม่ละลายเลย นะ เป็นกะทิที่ หางหัวรวมกันนะคะ สามร้อยห้าสิบกรัม ค่อยๆคนไปแล้วก็เติมน้ำปูนใส ที่เห็นน้ำปูนใสมันแดงๆเนี่ย บางครั้งเรา เราทำไม่ทันนะมันไม่พอ ครูแดงก็เอามาใส่ใหม่แล้วก็รีบตัก ให้ได้จำนวนก็มาวางทิ้งไว้เขาก็นอนก้นไม่เป็นไร เราก็ทำเราก็ไม่ต้องรอมากมาย อ่าพอเรียบร้อยปุ๊บนี่นอนก้นแค่นี้เอง แล้วเราก็ใส่ไป นิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะน้ำปูน ขาดเหลือนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่ต้องเป๊ะๆขนาดนั้น แต่ว่าใช้ ให้ใกล้เคียงนะคะ แล้วเรามากรองอีกรอบหนึ่งเพราะว่าในส่วนของแป้งในส่วนของ อ่าอะไรมันก็ยังไม่ ไม่เนียนนัก นี่เห็นไหมคะยังมีเศษน้อยๆอะไรบ้าง นะในส่วนของกะทิที่ เขาเพิ่งจะละลาย จะอร่อยตรงกะทินี่แหละค่ะ นะเพราะว่าเปียกปูนทั่วไปเขาไม่ใส่กะทิ อันนี้คือในตัวเขาอร่อยเลยแล้วมีกะทิมีมะพร้าว ใส่เกลือนิดๆด้านบนนี่คือโอเคเลยนะคะ เรากวนไปเรื่อยๆเลยหาที่นั่งเลยนะคะห้ามหยุดมือใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนตลอดเลยนะคะ ในขั้นตอนการกวนเนี่ยต้องกวนตรงกลางตรงจุดที่ไฟ ไฟเขาจะแรงตรงนั้นนะคะ เนี่ยตอนนี้ยี่สิบนาที จะเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ใช้ไฟแรงเลยนะคะ หนึ่งชั่วโมงสำหรับการกวน นะวันนี้ใครดูครูแดงจะได้เทคนิคการดูว่า อย่างไรได้แล้วนะคะเราดูที่พายเขาดูไม่รู้ ดูไม่รู้เพราะมันใกล้เคียงกัน เดี๋ยวดูครูแดงต่อไป อันนี้ต้องเติมสีหน่อยนะคะ เติมสีหน่อยใครทำทานไม่ต้องเติมสีเลย ทำแบบครูแดงก็จะเป็นสีนวลๆแบบนี้ ถ้าใครทำขายสีนี้ก็ได้ ก็บอกเขาว่าเนี่ยเราใช้มะพร้าวปลอดภัยนะแบบนี้นี่วิธีการดูเนี่ย อพอใกล้จะได้ประมาณสักเกือบชั่วโมงเนี่ยเรามาโรยบนทัพพีเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไหลลงไปข้างล่างเนี่ยเนี่ยไหลไปแล้วมันแบบนี้ยังไม่ได้นะคะ ต้องโรยเอามาใส่ในทัพพีแล้วก็เขาไม่ขยับไปไหนเลยเหมือนว่าเขาจะแบบ เย็นปุ๊บแล้วเขาก็จะแบบ แข็งเลยแบบนั้นนะคะ เนี่ยต้องต้องเป็นแบบนั้นอ่านี้ก็ยางอ่ะดูอีกที ดูอีกที อันนี้เป็นเทคนิคในการดู นี่เห็นไหมคะเนี่ยเขาชักจะเกาะข้างบนโดยที่ไม่ไหลไปไหนละ รออีกนิดนึง ต้องกวนนะคะ ต้องกวนเนี่ยเขย่าแล้วเขาก็ยังไม่ไปไหน แบบนี้ได้แล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ เอาโรยไปปุ๊บแล้วเขาไม่ขยับไปไหนเลย หมายถึงว่า พอไปอยู่ในถาดเขาจะไม่ขยับไปไหนแล้ว หมายถึงว่าแป้งของเรา ได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับในการดูสำหรับมือใหม่ ถ้ามือเก่าเขาดูแป้งเป็นเนาะ เราดูมือใหม่ เราทำไม่เป็นอยากทำขาย วันนี้ดูครูแดงก็จะได้เลย ขั้นตอนนี้เนี่ยเราต้องรีบเอาใส่ให้หมดเลยนะคะ บางทีเนี่ยครูแดงทำคนเดียวก็อีกมือนึงก็ งัดแบบนี้ พอได้เต็มปุ๊บเนี่ยเราต้องรีบทำแบบนี้เพื่อให้ส่วนที่เขาอยู่ข้างบนเนี่ย ไหลไปให้ได้นะคะ เพราะมันไม่ค่อยไหลละ มันจะแข็งจะเซตตัว เซตตัวเร็วมากเพราะมันเป็นน้ำปูน นะแค่นี้พอละเรียบพอได้นะคะเขย่านิดนึงกระแทกนิดนึงได้อยู่ นะคะเขาจะไม่ไหลไปละหน้าหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเรียบได้อีกนิดนึง นี่สวยเลยนะคะ นี่ก้นถาดเด็กๆก็จะเอามา กินกันก้นถาดทานได้เลยนะคะนี่เรียบหน่อยแล้ว นี่เรามาดูกัน ส่วนมะพร้าวเนี่ยครูแดงก็ชอบฟีดซื้อมาแล้วก็ฟีดไม่เสียเป็นอาทิตย์นะคะ อันนี้ก็ฟีดนะคะลูกเนี้ย เหลือเข้าไว้ จากขนมคราวที่แล้วก็ฟีดไว้ไม่เสีย แต่ว่าจะต้องเอามานึ่ง พอนึ่งกันเสียด้วยวันหนึ่งก็ไม่เสียถ้าเรานึ่งนะคะ เราก็นึ่งไป นึ่งให้สุกดีเลยสักพักนึงเลยแล้วเราก็มาตัดกัน อันนี้ใช้ถาด สิบสองคูณสิบสอง นะคะ ถ้าใครทำขายเนี่ยสูตรนี้พอดีเลย นะจะตัดอันนี้แดงตัดใหญ่นิดนึง ตัดแจกนะคะก็ใหญ่หน่อยถ้าใครทำขายเป็นคำนวณต้นทุนไม่ไม่มากเลยต้นทุนไม่ ไม่แพง ไปคำนวณดูถ้าของอร่อยเราขายแพงได้ เห็นไหมคะพอเราตัดปุ๊บพอยู่มาแบบนี้เลย ก็คือหมายถึงว่าเขาเหนียว เขาเหนียวเขาหนึบ นะคะไม่แข็ง ใครดูแดงวันนี้เนี่ยไปทำเปียกปูนได้เลยนะคะ ลองก่อน อ่าถาดสองถาดทำน้อยกว่านี้ก็แบ่งส่วนลงไป ไม่มีถาดก็ใช้จานก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็ตัดจะได้ อันนี้ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ ขายชิ้นละสิบบาทได้ หรือจะไปซอยถาดเล็กๆอ่าซอยชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่หลายๆชิ้นในกล่องนะคะ ถ้าใครห่อก็ใช้ ห่อได้เลยเล็กกว่านี้หน่อย ห้าบาทสิบบาทเนาะ เป็นขนมที่ทำได้เร็วได้เลย อ่า เสร็จแล้วได้ สามสิบหก ชิ้นนะคะ เรามาดูกัน อันนี้ต้องปล่อยให้เย็นนะคะ ครูแดงทำตอนทำเมื่อวาน ตอนบ่ายๆ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืน ทิ้งไว้ด้วยอุณหภูมิปกติเนี่ย เขาไม่เสียนะคะ ตอนเช้าถึงเอามาใส่มะพร้าว นี่เห็นไหมคะ เป็นก้อนสวยเลยค่ะ แล้วก็นุ่มด้วย ส่วนมะพร้าวที่เราไปนึ่งเรียบร้อยเนี่ย เราก็ใส่เกลือนิดหน่อย นะ ไม่บอกสัดส่วนนะคะ ชิมดู ใช้มะพร้าวประมาณสักสองขีด เนี่ย สองร้อยกรัมเนี่ยพอดีเลยนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย เคล้าไว้ทั่ว ใครจะใช้มะพร้าวอ่อนก็ได้นะคะ นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวครูแดงก็เอาใส่ เป็นถ้วยแบบนี้เพื่อสะดวกนะคะ ก็ ในขั้นตอนการแพ็คเนี่ยไม่ต้องให้ถูกมือเราเลย ถูกแค่วัสดุที่เราตักเท่านั้นจะทำให้ขนมของเรา ไม่เสียง่าย เห็นไหมคะ พอตักปุ๊บนี่เขาขึ้นมาเลยเป็นแบบนี้เลย นุ่มๆหวานๆหอมๆ หอมน้ำปูนนะ อร่อยมากมายเลยจากครัวติดโบ ใครทำแล้วมีปัญหาเม้นมานะคะ ครูแดงตอบทุกวันเลย จะช้าไม่เกินหนึ่งวัน เพราะว่าจะตอบในช่วง กลางคืน นี่เห็นไหมคะ ปิดฝาหน่อย ใครทำขายก็แพ็คให้เขาแบบนี้ ทานไม่หมดแช่ตู้เย็นก็จะอยู่ได้หลายวันนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากมายเลยจากครัวติดโบ by ครูแดง พบกันใหม่คลิปหน้าติดตามครูแดงใน Facebook นะคะ กับเพจครัวติดโบ สวัสดีค่ะ